สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดศีรษะทองจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาไหว้พระราหูกันค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆ วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปไหว้พระราหูก่อนนะคะ แล้วเราจะไปไหนกันต่อมาติดตามกันนะคะ
เชิญค่ะ ตามมาค่ะ
สำหรับของที่จะไหว้ราหูนะคะ ก็จะมีทั้งหมดเป็น แปด อย่างเป็นของดำนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่นี่ค่ะ ชุดละ
สามร้อยบาทค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไหว้ราหูเสร็จแล้ว หิวยังคะ โอเค
หิวอ่ะ
โอเค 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 งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราสองคนจะไปกินอะไรกันต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ นี
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็เดินเล่นดูตลาดน้ำกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
่
ตามพวกเรามานะคะ
มาเลยค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ามะยมเชื่อม หากินยากนะ อันเนี้ยมันเอ่อโบราณอ่ะไม่ค่อยหาไม่ค่อยหาได้ง่ายนะคะ
หรอ
จองบัตรได้เลยจ้า
อร่อยไหม
จองบัตรจองที่นั่งกันได้นะคะล่องเรือท่องเที่ยวค่ะวังปาวัด
อร่อยดีเปรี้ยวๆหวานๆ กินเพลิน
ถุงละยี่สิบ
ไร่ขิงในรอบ สิบโมงสี่สิบห้านะจ๊ะ
ๆสามถุงห้าสิบ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนายหนับนะคะนายหนับก็จะมีของเด็ดก็คือเป็ดพะโล้อะไรลองกินดู
เป็ดนะคะ เดี๋ยวลองชิมดู
ว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็ดแล้วก็จิ้ม
ขอกินแบบไม่จิ้มดูนะ
นุ่ม
เป็นไงบ้าง
นุ่มอร่อยแล้วน้ำจิ้มอ่ะพอดีกันเลย
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
อืมหอมพะโล้
ใช่ผ่านผ่าน
อืมอืมดีดี
เจ้านี้เขาดังอยู่แล้ว
ใช่ต่อไปลอง
อันนี้คืออะไรคะพี่วิทย์
อะไรนะทอดมันทอดมันปลากราย
ลองแบบจิ้มตอนนี้ลองแบบไม่จิ้มบ้าง
อ่ะถ้างั้นเราลองแบบจิ้ม
คือเครื่องเครื่องเทศที่เขาใส่ในเนี้ยมันพอดีมากไม่ต้องจิ้มก็อร่อย ร้อนร้อนใหม่ๆอร่อยมาก
อืมหอมนะ
หอม
หอมเครื่องเทศแต่น้ำน้ำจิ้มก็อร่อยดีกินเข้าไปมันก็หวานหวาน
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มดู
อืม
จริงๆไม่จิ้มก็อร่อยแล้วจริง
ใช่อืมดีเนาะ
ๆหวานมามีตัด
ใช่ใช่นิดนึงอืมอืมงั้นมาตัวต่อไปเลยอันนี้เป็นห่อหมกปลากราย
นิดนึง ดีดีดี
เป็นไงบ้าง หอมเครื่องเทศ เผ็ดนิดๆนะ แต่เราชอบเราชอบที่มันเป็นกะหล่ำปลี
นุ่มๆกะทิอ่ะมันๆอร่อยอร่อย
ใช่แล้วก็ได้กลิ่นเครื่องเทศชัด
แต่ว่ามีความเผ็ดเผ็ดที่แบบไม่เลี่ยนอ่ะอืม
เออ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากกินได้กินได้
ใช่ กะทิอ่ะกินกะทิอร่อยพอดี
อืม
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเอาช้อนกลางก่อน อ่ะ ให้ลอง
ต้องซดน้ำ
ใช่ ต้องชิมน้ำ
อันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย
อันนี้ฟักตุ๋นมะนาวดอง
ต้องชิมน้ำต้องชิมน้ำ
เราเป็นคนชอบกินมะนาวดอง
มันเดาความเข้มข้นอ่ะ
เนอะกินแล้วสดชื่น
อร่อยอ่ะ
กินแล้วสดชื่น
อยากซื้อกลับบ้านอันนี้อยากซื้อกลับบ้าน
แอบชิมฟักก่อน
เป็นไงบ้างเข้าเนื้อไหมเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อนุ่ม รสชาติซึมเข้าไปเลย
อืม
หอมมะนาวดองอร่อยอร่อย
ฟักนุ่มแล้วแบบมันซึมเข้าไปในเนื้อของฟักอ่ะ
ใช่
อืมอร่อยอร่อย
ใช่ ดีดีแนะนำ
แนะนำร้านนี้ดีทุกอย่าง
ใช่
ชื่อร้านอะไรอีกทีได้ไหมคะ
นายหนับเป็ดพะโล้ค่ะ
นายหนับเป็ดพะโล้โอเค
ตอนนี้พวกเราขอตัวกินกันก่อนดีกว่า นะ
หิวแล้วไม่ไหวแล้ว
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินดูของกัน ร้านนี้คือเด็ดมากพลาดไม่ได้ แกงเขียวหวานปลากาย เขามาจากราชบุรีนะ หมูทอดอร่อยมาก แนะนำค่ะร้านนี้
ร้านไหนคะชื่อร้านว่าชื่อร้าน
คุณมุ้ยข้าวเหนียวหมูสวรรค์หลังจากที่เราสองคนแวะกินข้าวแล้วก็ซื้อของกันเรียบร้อยแล้วกะว่าจะซื้อของกันนิดๆหน่อยๆพอกรุบกริบ
โอ้ อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเราจบคลิปนี้เลยแล้วกันแล้วถ้าสมมุติว่ารอบหน้าเราจะไปไหนกัน
ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ